หุ่นยนต์ไดโนเสาร์กำลังทำหน้าที่ต้อนรับแขกที่เข้าพักโรงแรมในกรุงโตเกียว ที่นี่ใช้หุ่นยนต์ 9 แบบทำงานรวมทั้งหมดประมาณ 140 ตัว ทั้งการช่วยแขกเช็คอิน ทำความสะอาดล็อบบี้ และสร้างความบันเทิงให้กับแขก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าหุ่นยนต์อัจฉริยะที่มีอยู่ในห้องพักทุกห้อง ที่นี่เปิดให้บริการมาตั้งแต่ปี 2558 เดิมใช้พนักงานที่เป็นมนุษย์ประมาณ 30 คน แต่ทุกวันนี้เหลือคนทำงานเพียงแค่ 7 คน ส่วนใหญ่ทำหน้าที่บำรุงรักษาหุ่นยนต์ และคอยตรวจสอบความเรียบร้อยเท่านั้น ญี่ปุ่นได้เปิดบริการโรงแรมหุ่นยนต์แห่งแรกของโลกเมื่อ 2 ปีก่อน ที่เมืองนางาซากิทางตอนใต้ของประเทศ และที่นี่นับเป็นโรงแรมแห่งที่ 2 ของประเทศ ที่ใช้พนักงานส่วนใหญ่เป็นหุ่นยนต์ บริหารงานโดย HIS เอเย่นทัวร์ราคาประหยัดชื่อดัง และตั้งอยู่ใกล้กับโตเกียวดิสนีย์แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของญี่ปุ่นสำหรับราคาค่าเข้าพักที่นี่อยู่ที่คืนละ 14,000 เยน หรือประมาณ 4,300 บาท ซึ่งเจ้าของวางแผนที่จะนำแนวคิดโรงแรมหุ่นยนต์ในลักษณะนี้ไปใช้ทั่วโลก ขณะเดียวกันที่ประเทศญี่ปุ่นก็กำลังมีข่าวว่าจะมีการเปิดโรงแรมหุ่นยนต์แห่งที่ 3 ตามมาเร็วๆนี้ ส่วนที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษก็กำลังมีการจัดแสดงละครเวทีที่มีหุ่นยนต์เป็นพระเอก เป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่สร้างหุ่นยนต์ขึ้นมา เป็นตัวแทนของเขาเพื่ออยู่เป็นเพื่อนภรรยาที่มีภาวะ
But the humans I work with are very nice,
สมองเสื่อม ยามเมื่อเขาจากไป
and I
นี่เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างโรงละครกับ บริษัทหุ่นยนต์ ที่จะใส่โปรแกรมคำพูดและท่าทางการเคลื่อนไหวเข้าไปในตัวหุ่นยนต์
So,
แล้วควบคุม ด้วยแล็ปท็อปที่อยู่ด้านหลังเวทีขณะแสดง
A number of weeks and
จอห์น เวลช์ผู้กำกับละครเรื่องนี้บอกว่านักแสดงมักจะมีความกดดันอย่างมาก จากการที่ต้องจำบทพูดและแสดงออกให้ถูกต้องตามที่ได้ซ้อมไว้ แต่หุ่นยนต์ไม่มีปัญหาเหล่านี้ เพราะสามารถทำทุกอย่างได้อย่างครบถ้วน ขณะที่ จูดี้ ดอร์แมนนัก
Been a really exciting kind of journey for me, to tell you the truth.
แสดงที่ต้อง เล่นละคร ร่วมกับหุ่นยนต์บอกว่าเป็นประสบการณ์ที่แปลก
And
ใหม่เธอไม่
working with a robot, something of course I've never done before.
เคยร่วมงานกับหุ่นยนต์มาก่อน แต่หุ่นยนต์ก็สามารถแสดงอารมณ์ความรู้สึกได้ดี ไม่ต่างจากการแสดงกับคน Smart Biz เศรษฐกิจติดจอรายงาน